ชึบ ยัง โอ้ย โอ้ย <laughs> โอเค
มึงมาหากูทำไม
<laughs> เออกูจะโดนไม่เห็นนะ หมาไป เห็นคนเลือดน้อยเราข้าง กู้ คือบอกแล้วหมาคนเลือดน้อยแล้วมันคลั่งนั่นไงนั่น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  ไอ้ ไอ้นี่มัน ไม่ไงโอ้โหบัดซบแกเป็นกูแกเป็นกู ผมมันตาย ที่เจ็ดนะตายซะ โอเคคุณดูพี่ที่เจ็ด ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ที่สามมันจะเป็นคุณโดราก้อนนะครับผม
ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ อย่ามา NTR กัน ใจดีปล่อยรอด โอเค6 กับ 3นะรอบนี้ ดูซิว่าที่3จะเป็นของใครนะฮะ รวมช็อตเป็นลูกเหว โคตรแย่ แย่มาก โอเค ใครตายปะ ที่7คุณโมโนนะครับผมไอ้ปักได้ปิดชีพคุณโมโนไป <laughs> ยังมีคนลงเป็นเพื่อนด้วย เซ็งไว้เหี้ยคนหาอะไรมันจะดิ่งลงเหวได้สองรอบติดวะ
ลองย้อนดูในไลฟ์ดิ มันตายยังไงวะ
A few moments later.
<laughs> เก็บคุกกี้ได้ดีที่หมายเลย
กูกะจะแบบมึงก็ใจ feeling ใช่ไหมกูกะจะไปก่อขอบอ่ะไม่กะจะไปกดเก็บพอดีอ่ะ พุ่งไปปุ๊บโดน
เก็บคุกกี้ท่ายากอ่ะ
ไม่
เก็บธรรมดาเก็บธรรมดาโลกไม่จำ
ก็เซ็งเลย แล้วไปสองรอบติดแต่รอบที่แล้วกูก็เป็นแบบนี้ ลงบ่อยเชียวไอ้จริงก็กดผิด ก็กดผิด โอ้กูเครียด
นี่คือข้อคิดเตือนใจ ทำอะไรอย่าขาดสติ
บอยบินไปเก็บเพชรเขียวฟรี รอบนี้ที่6กับที่4แล้วผมแต่ดูตรงคุณบิวน่าจะยังไม่
กูผิดอะไร
จังหวะซิทคอมยิ่งหายเลยแล้วเพลงที่6วันนี้
กูผิดอะไร
บอกว่ารอบนี้คุณคงจะไม่ทำอะไรพี่เลพี่เลดิ ไอ้รอบนี้กูดวงดีเว้ย โอ้ย
Oh shit. Here we go again.
ไง
สัตว์
ดวงดีเรานี้กูดวงดีเว้ย
แล้วกูนี่สี่
ดวง
เหี้ยอะไรเนี่ย วันนี้กูเป็นอะไรวะ
รอบนี้กูดวงดีเว้ย
แล้วไม่ชอบเป็นกบมึงเป็นกบให้กูอยู่ข้างบนไม่ได้หรือไงวะทำไมต้องเป็นต้องขอไป